เชื่อไหมใครบางคนหรืออีกครึ่งหนึ่งที่เรากำลังตามหา เราไม่มีวันรู้เลย ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาจะมาจากไหนด้วยวิธีใด และเป็นใคร
ครับ
เราไม่มีวันรู้เลยเรื่องความรักความสัมพันธ์มึงไม่ลองผิดลองถูกไม่ได้ต่อให้มึงเนี่ย เว็บหาคู่ที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ ต่อให้กูใช้เว็บนั้นเลยนะ มึงไปจ่ายค่าบริการเป็น member แล้วมึงเขียนสเปคผู้หญิงทุกอย่างที่มึงต้องการให้เขา ในทางกลับกันผู้หญิงที่มาสมัครเป็น member เขาก็จะเขียนสเปคผู้ชายทุกอย่างที่เขาต้องการ แล้ว
ครับ
เว็บนี้ทำหน้าที่ match กันว่าเออใครกับใครตรงกัน แล้วก็แนะนำให้สองคนนี้มาเจอกันแล้วก็ไปเดทกันไอ้เชี่ยเขายังต้องเดทกันเป็นสิบสิบเดทซึ่งพบว่าแม่งไม่ใช่ก็มีความรักหรือใครสักคนมันจะโผล่มาแบบมึงไม่รู้ตัว
ครับ
มองให้เห็นว่านั่นคือโอกาสมองให้เห็นว่า นั่นคือโอกาสว่าไอ้เหี้ยคนนี้คุณมีความสุขอะไรบางอย่างทำความรู้จักไว้หน่อย เห็นไหมมันจะมาในรูปแบบโง่ๆง่ายๆแบบนี้แล้วลองทำความรู้จักกันไปแบบสบายๆแบบเป็นตัวเอง และพร้อมว่า พร้อมว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบก็ได้ มันจะมีเรื่องใหม่ๆมาทดสอบกันในแต่ละวันในแต่ละเดือนไอ้เหี้ยคอนเทนต์มันก็เปลี่ยนยิ่งระยะเวลานานมันก็จะยิ่งมีบททดสอบชีวิตคู่เข้ามาให้มึงกับคนที่มึงคบอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ถ้ายังสอบผ่านก็ยังอยู่ด้วยกันถ้าสอบไม่ผ่านก็แยกกัน มันจะเป็นวงจรอย่างนี้ไป จนกว่ามึงจะเจอใครสักคนที่มึงสอบผ่านกับเขามากที่สุด